เอาเอาเอา ทำมือแข็งแข็งจับมือแข็งแข็งหนูหนูมือหนูจับแฮนด์อ่ะแข็งแข็ง โอเค แข็งแข็งแล้วก็ช้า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 
Und jetzt mit dem Fuß back. Den Fuß back. Also da bremsen. So bremst du. Rückwärts bremsen. Jetzt bremsen mal.
สวัสดีจากออสเตรเลียยุโรปค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานประจำหมู่บ้านค่ะ ซึ่งเขาจะจัดขึ้นทุกๆวันศุกร์นะคะ จนกว่าเด็กๆจะเปิดเทอมเนาะ ก็อันนี้ก็สถานที่นี้ก็จะอยู่ติดโรงเรียนของน้องอเล็กค่ะ
Das wäre fast der Berg.
โอเค Danke อ่า
Prost. Hoppla.
Prost.
Gut ist er. Fünf.
ถ่ายรูปคู่เขาหน่อย ไปป่ะ And you? And you?
Oh, bin ich.
โอ้
Jetzt schaut's nicht so. Ja, eben, ja. Auf die Treppe. Dann gehen wir auf, das auf die Füße. Und schieben die.
เร็ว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  ซุปป่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เมื่อวานนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เราเดินไปงานในหมู่บ้านของเราค่ะ ซึ่งเขาก็จะจัดกันเป็นประจำทุกๆปีนะคะอ่าวันศุกร์แรกเขาก็เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่เด็กๆไปโรงเรียนวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ ทีนี้เขาก็จะนับไปจนกว่าเด็กๆเขาจะเปิดเทอมนะคะ ก็ทุกๆวันศุกร์จะมีงานแบบนี้นะคะ ก็จะมีขายอาหารมีขายดื่ม แล้วก็มีดนตรีค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศก็จะเหมือนในงานแหละ แต่ว่าแม่จ๋าก็ไม่ได้เก็บบรรยากาศมาฝากอะไรมากมายนะคะ เนื่องจากว่าคนเยอะแล้วก็จะมีการละเล่นการแสดงดนตรีอะไรต่างๆ มากมายเลยเนาะดังนั้นคือแม่จ๋าก็ไม่ได้สะดวกที่จะเก็บภาพบรรยากาศอะไรต่างๆ มาฝากให้ได้เต็มที่เนาะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์อะไรนู่นนี่นั่นนะคะ และเช้านี้บรรยากาศดีค่ะคุณผู้ชมแม่จ๋าก็เลยเก็บภาพบรรยากาศสวยๆในสวนหลังบ้านของเรามาฝากเนาะซึ่งดอกไม้กำลังแข่งกันเบ่งบานนะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายประเภทเลยสำหรับไม้ดอกในสวนของเรานะคะ ก็ก่อนที่เขาจะร่วงโรยลานะคะแม่จ๋าก็จะ อ่าเก็บบรรยากาศนะคะ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศดอกไม้สีสันแบบนี้นะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะ เพราะเดี๋ยวก็อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะหมดช่วงเวลาของสีสันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวหิมะก็จะมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม บางอย่างผักที่เราปลูกหรืออะไรยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ หนาวมาก่อนนะคะ ก็อันนี้เป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะก็เก็บบรรยากาศเอามาฝากคุณผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเอาคลิปวิดีโอสั้นๆ มาฝากคุณผู้ชมเนาะแวะมาทักทายกันค่ะ และเดี๋ยวยังไงอ่าพรุ่งนี้เราจะไปเดินป่ากัน และเดี๋ยวยังไงแม่จ๋าจะเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ ตามป่าเขาลำเนาไพรเพราะว่าพรุ่งนี้อากาศดีค่ะ แดดดีด้วย ดังนั้นคือถ้าอยากให้เย็นคือเราต้องขึ้นเขาเข้าป่าค่ะ อากาศถึงจะได้เย็นแล้วก็ไปนั่งแช่เท้าในน้ำเย็นๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะกสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกวันเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ